มาถึงแล้วสินะ กับคอนเทนต์ใหม่ Q&A Holiday Q&A Holiday อีกปีหนึ่ง ซึ่งคอนเทนต์ใหม่ของผมนั้นได้แรงบันดาลใจมาจากพิวดีพายนะผู้ชมนะที่เขาอะไรว่าสร้างสมรรถผ่านในวันศุกร์ที่เหมือน Q&A เหมือนผมนั่นแหละผู้ชมนะเรียกว่าก๊อปเรียกว่าผมก๊อปเขาเลยดีกว่าผู้ชมนะซึ่งผมจะตอบคำถามในโพสต์ชุมชนที่ผมเพิ่งโพสต์ไปนะผู้ชมนะซึ่งมันจริงก็มีคนให้ความร่วมมือกับผมมากที่จริงผมก็อยากจะทำมานานแล้วแต่ไม่มีใครมาเมสสักทีผู้ชมไม่มีใครมาเมสสักคนแต่ตอนนี้ก็พอในการทำคอนเทนต์ได้อยู่นะผู้ชมนะทำไมพูดพร่ำทำเพลงไปเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่าซึ่งคำถามแรกจากไปนะผู้ชมนะเขาได้ถามว่าพี่หล่อไหม คือมันแล้วแต่มุมมองนะผู้ชมนะแต่ผมคิดว่ากูโคตรจะหล่อโอเคคนต่อไปจากโรบอยซีทีหรือพระเจ้าของเราซึ่งถามมามากเหมือนกันนะเนี่ยชิบหายเรื่องมากของมึงเนี่ยซึ่งคำถามแรกของพระเจ้าคือชื่ออะไรสำหรับผมนั้นเป็นชื่อเบียร์ผู้ชมนะผมชื่อเบียร์ผู้ชมนะ <laughs> มันต้องมีคนแซวว่าเบียร์ลีโอเปล่าวะมันต้องเป็นคนแบบนี้แน่นอนผู้ชมมันต้องมีคนแซวผมแบบนี้แน่นอนผู้ชมเชื่อผมคำถามที่สองเคยเลิกทำ YouTube ไหมเคยหลายรอบครับเคยหลายรอบแต่ก็ไม่รู้อะไรมาตบหัวผมให้ทำ YouTube ต่อนะผู้ชมนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรแต่ก็นะ การทำ YouTube มันไม่ใช่เรื่องง่ายผู้ชมเราจะยอมแพ้อะไรง่ายๆไม่ได้หรอกนะไว้ขอบคุณปัจจัยคำถามที่3คลิป Blox Fruits ที่กู PVP ใน Steam อยู่ไหน อ๋อตั้งเป็นส่วนตัวไว้อยู่หรือไม่ก็เกลียดแหละ คำถามที่4ของโปรดซึ่งยังไม่มีในดวงใจผู้ชมนะผมอะไรว่าชอบกินเท่ากันผู้ชมนะเหมือนที่พระเจ้านั้นรักประชาชนเท่ากันผู้ชมนะคำถามที่5เปิดหน้าจอตอนไหน รอภาษาผู้ชมรอภาษา คำถามที่6อยู่จังหวัดอะไรอยู่เชียงใหม่ครับอยู่เชียงใหม่ครับอยู่เชียงใหม่มึงจะมาดักตีหน้าบ้านกูเปล่าวะ คำถามที่7เมื่อไหร่จะทำ Q&A สักทีแต่ทิ้งให้ 1,000 ซับอย่างเดียวใช่ครับกูจะทิ้งไว้ 1,000 ซับอย่างเดียวอ่ะแล้ว น่าจะเข้าใจนะเติมเอาเองนะผู้ชมนะเติมเอาเองนะโอเคหมดแล้วสำหรับพระเจ้านะผู้ชมนะแล้วก็คงไม่มีคำถามนี้ต่อไปนะผมขอใช้คำถามนี้ปิดคลิปกันอยากต่อยกับคนโพสต์อ่ะมาดิ
Past lives could never hold me down. Lost love is sweeter when it's finally found. I got the strangest feeling. This isn't our first time around. Past lives could never come between us.